สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันกับเอิญนะคะ เช่นเคยเลยที่ช่อง S P Center Car ขงเบ้งหนึ่งแปดหกนะคะ วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาดูรถเข้าใหม่นะคะ เป็น Toyota Hilux Revo สองจุดแปด ตัว G ปี สองพันสิบห้า นะคะคันนี้แปลงโฉมหน้ามานะคะสำหรับตัวโฉมหน้านะคะเขาเปลี่ยนเป็นตัวโฉมหน้าหล่อแต่รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้ไม่ตัดต่อเลขตัวเครื่องเลขตัวถังนะคะรถทุกคันเช็คได้หมดเลยนะคะคันนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะก่อนรับชมคลิปนี้เอิญต้องฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างเลยนะคะเข้ามาสดๆร้อนๆรีบมาอัปเดตให้กับทุกคนได้รับชมก่อนใครเลยนะคะที่ช่องของเอิญนั่นเองนี่ ตัวนี้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะทะเบียนรถ ห้าแปดสามแปด นะคะป้ายกรุงเทพมหานครมีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้เรียบร้อยนะคะพร้อมกับตัวล้อแม็กนะคะที่ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เขาเป็นลูกครึ่งนะคะเขาก็คือได้แม็กนะคะของ Fortuner มานะคะเจ้าของคนเดิมนะคะเขาติดตั้งนะคะของตัวนี้มานั่นเอง ถัดมาด้านบนนะคะมาพร้อมโลโก้ Hilux สองจุดแปด นะคะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างหูกระจกนะคะปรับออโต้พับไฟฟ้านะตัวรถนะคะคันนี้ควบคุมการใช้งานเป็น Smart Keyless นะคะ Engine Start ปลดล็อกล็อกรถได้เลยจากรีโมทนั่นเองนี่ ติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมคิ้วกันสาดนะคะติดมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานพร้อมกับตัวแต่งนะคะ roll bar ด้านหลังนะคะที่เป็นตัว สี่คูณสี่ ออฟโรดนั่นเองนะคะนี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ซ้ายขวาอยู่ครบนะคะของตัว Prerunner นั่นเองนะคะรุ่นย่อยของคันนี้บอกเลยเป็นรถที่หายากมากๆเพราะว่าเขาได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะปี สองพันสิบห้า นะคะคันนี้นะคะด้านท้ายมาพร้อมกับโลโก้ Hilux ตัว G นะคะเป็นตัว Toyota Hilux Revo สองจุดแปด ตัว G มาพร้อมด้านท้ายที่จะได้เป็นไฟเบรกดวงที่สามมีกล้องด้านหลังมาให้ที่เหยียบขึ้นบันไดด้านท้ายนะคะพร้อมทะเบียนรถนะคะสี่กไก่บใบไม้ห้าแปดสามแปดป้ายกรุงเทพมหานครแล้วนะนี่ ไฟด้านท้ายของคันนี้นะคะได้เป็นแบบหลอดไส้ฮาโลเจนในส่วนของกรอบดวงไฟไม่แตกไม่ร้าวนะคะให้เห็นรายละเอียดของตัวแม็กไลเนอร์กันเลยดีกว่านี่เลย รถยังไม่ได้ปรับสภาพยังไม่ได้ล้างนะคะรีบอัปเดตนะคะให้กับทุกคนได้รับชมก่อนนะคะนี่ โครงสร้างเดิมๆนะคะหัวน็อตเดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะพร้อมกับตัวรายละเอียดทุกจุดนะคะก็ยังเดิมๆแบบนี้เลย หัวน็อตเดิมเลยนะคะแม็กไลเนอร์นะคะเดี๋ยวทำความสะอาดเก็บงานให้นะคะแล้วก็บอกเลยรับรองว่าใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับตัว Toyota Revo คันนี้รุ่นนี้สวยจริงนะคะนี่ ให้เห็นรายละเอียดกันเลยนะคะรายละเอียดเดิมๆกระจกเดิมๆเลย เดี๋ยวพาทุกคนนะคะไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะของตัวนี้กันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันเลยค่ะ พามาชมภายในตัวรถกันเลยนะคะ แผงประตูด้านข้างคาดด้วยหนังนะคะ เป็นตัวหนังสีน้ำตาลอ่อนนะคะ พร้อมกระจกบานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าทั้ง สี่ จุดเลย เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมีมาให้เรียบร้อย กระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้ในเรือนกระจกนะคะ พร้อมกับตัว Engine Start นะคะ ของคันนี้พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันทั้ง สอง ฝั่งเลยนะคะ คาดด้วยลายไม้ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ พร้อมกับตัวรถที่จะได้มีจอมาให้เรียบร้อย แอร์ปรับออโต้ได้รถเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได มีโหมดประหยัดน้ำมัน eco มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับกุญแจที่เอาไว้ควบคุมนะคะ เป็นแบบนี้เลย ตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังสีออกเทาหม่นนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัว เบาะเป็นปรับไฟฟ้าคนขับและก็คนนั่งเลยนะ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าคันนี้ลูกครึ่งอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือพวงมาลัยนั่นเองนะคะ เป็นตัว พวงมาลัยนะคะ ที่เปลี่ยนมาเป็นของ Fortuner นะคันนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถให้ดูกันดีกว่านะคะ อ่าคันนี้นะคะเขามีตัว cruise control มาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับหน้าปัดตัวรถนะคะ ที่ไม่มีไฟโชว์ใดๆนะคะ พร้อมกับตัวแสงนะคะที่ฉายนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อากาศด้านนอกตอนนี้ร้อนมากเลยนะคะ ตั้ง สามสิบสี่ องศาเลยนะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะ ว่าใครที่แบบว่ามีมอเตอร์ไซค์อยากขยับขยายนะคะ มาเป็นรถยนต์นะคะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับกระบะคันนี้เอาใจเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะเพดานด้านบนนะคะ ไม่มียันใดๆนะคะ พร้อมไฟสองแผนที่มีมาให้นะคะ เป็นแบบ แอล อี ดี ทั้งสองจุดเลย นี่มีในส่วนของตัวนี้ด้วยนะคะ ก็คือที่ใส่แว่นตานั่นเอง แล้วก็มีกระจกนะคะ พร้อมกับตัว ที่บังแดดนะคะ สวยๆเลย มีกระจกมาให้นะคะ ของฝั่งคนนั่งนะคะหนึ่งจุดพร้อมกับตัวเบาะนะคะ ไม่ยุบไม่ย้วยไม่ช้ำใดๆนะคะ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดชิ้นนี้ให้นะคะอันนี้น่าจะเปื่อยนะคะ แต่ว่าตัวเบาะเก็บให้นะคะ ถัดมาเลยเรามาดูเก๊สใส่ของกันบ้างนะ นี่ช่องเก็บของด้านบนนะคะ แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างนะคะสำเนารถอยู่ครบเลยนะคะ รถสวยมากเดิมมากแอร์ปรับออโต้ มีมาให้ครบเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้มีที่ชาร์จแบตมาให้สองจุดที่สำคัญนะคะคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนี่ เกียร์ออโต้มีโหมดมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ด้านหลังตัวรถกันดีกว่านะคะสองของคันนี้นะ สำหรับด้านหลังนะคะ ของคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้สองฝั่งที่เกี่ยวของมาให้สองจุดพร้อมกับแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีที่อิงไหล่มาให้พร้อมที่วางแก้วมาให้เรียบร้อยเลย ตัวเบาะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดให้นะคะ ภายนอกนะคะของคันนี้ก็เก็บในส่วนของขัดเคลือบให้นะคะ ของตัวรถแล้วก็แต่ละจุดของคันนี้ถือว่าสวยๆเลยรายละเอียดนะคะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องนะคะ ให้กับทุกคนได้ดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวห้องเครื่องกัน พามาชมนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่ายังไม่ได้ล้างนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ รีบมาอัปเดตก่อนนะคะคันนี้ให้เห็นเลยนะคะ เครื่องเดิมฝาครอบเครื่องเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มรั่วซึมนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตรายละเอียดนะคะ เดิมๆไม่มีไขไม่มีถอดเลยนะนี่ หัวน็อตนะคะ ทุกจุดเดิมๆเลยนะคะ มาแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลขเทรดของตัวรถ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันนะ สวยๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาอยู่ แนะนำนะคะเป็นรุ่นนี้เลยเข้ามาทดลองขับมา test ขับก่อนได้นะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Toyota Hilux Revo สองจุดแปด ตัว G นะคะ ได้รถเกียร์ออโต้สี่ประตูสีเทาดำนะคะ คันนี้ไปใช้งานเลยนะ เป็นลูกครึ่งนะคะ ของคันนี้ก็เป็นตัว Fortuner ที่เขาแต่งล้อแม็กมาให้สี่เส้นแล้วก็พวงมาลัยนะคะ เอิญต้องแจ้งไว้ก่อนนะคะ แล้วก็แปลงโฉมหน้ามาเป็นโฉมหน้าหล่อเพราะว่าเป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สนใจคันนี้สามารถโทรสอบถามรายละเอียดกับเอิญเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ สามารถ add ไลน์มาหาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้เอิญต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญด้วยนะ จะมาอัปเดตสต็อกรถนะคะ กับทุกคนได้รับชมอีกไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ